รายงานผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา ประเมินตามกรอบการประเมินปี 2567 ถึง 2571 ระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เป็นโรงเรียนร่วมพัฒนากับมูลนิธิทองพูนหวังหลี และบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดย นางสำเนียงเพ่งผล ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจิรสุดาวิชาจารย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูและบุคลากรทั้งหมด 19 คน มีนักเรียนทั้งหมด 194 คน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพเด็กและผู้เรียน คุณภาพเด็กในระดับการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กนักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายที่แข็งแรง ผ่านการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนปนเล่น จัดให้เด็กได้รับการพัฒนา โดยให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์ ได้จัดกิจกรรมเริงเล่นเต้นที่ส่งเสริมให้เด็กๆ ได้สนุกสนาน มีความสุขในการเรียนรู้ จากโครงการส่งเสริมศักยภาพทักษะพื้นฐานผู้เรียนระดับปฐมวัย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม ยกตัวอย่างการให้เด็กเล่นบทบาทสมมติในการเล่นขายของ เด็กจะได้เรียนรู้ทักษะทางภาษาจากการพูดสื่อสารกับเพื่อน และที่สำคัญโรงเรียนเน้นให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา มีทักษะการคิดพื้นฐานและแสวงหาความรู้ได้ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบปฏิบัติการหรือทดลอง โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เด็กทุกคนจะมีโอกาสได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงและศึกษาด้วยตนเอง เช่น การทดลองการลอยและจม การปลูกถั่วงอก การผสมสี เป็นต้น คุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวง คุรุราษฎร์อุปถัมภ์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ ยกตัวอย่างโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ นักเรียนสามารถนำความรู้จากการเรียนการสอนมาสร้างนวัตกรรมต่างๆ ตัวอย่างนวัตกรรมด้านอาชีพที่นักเรียนสร้างขึ้น ไม้กวาดจากขวดพลาสติก จากการแก้ปัญหาขยะในโรงเรียน เพิ่มมูลค่าขยะและสร้างเป็นทางเลือกอาชีพ เครื่องศิราภรณ์นวัตกรรมบูรณาการจากมันสำปะหลัง ส่งเสริมความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โดยให้นักเรียนพัฒนานวัตกรรมการ์ตูนแอนิเมชัน ฝึกให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพเด็กคุณภาพผู้เรียน ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยการจัดทำโครงการรองรับมากมาย อาทิเช่น โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการเข้าค่ายคุณธรรม โครงการพัฒนาคุณภาพศักยภาพผู้เรียน กิจกรรมวันธรรมสวนะ ส่งเสริมความภูมิใจในท้องถิ่น สืบสานวิถีไทย นำนักเรียนร่วมกิจกรรมในชุมชนและวัด เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลงานความโดดเด่นของเด็ก ได้รับรางวัลโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประเทศต่อเนื่อง 3 ครั้งซ้อน รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 และครั้งที่ 71 รางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ผลงานความโดดเด่นของผู้เรียนด้านวิชาการ ปีการศึกษา 2563 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาทิ สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา 2564 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา 2565 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาทิ สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา 2566 มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการสอบแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ คณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับเขต และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองการสอบแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ วิทยาศาสตร์ชั้นประถม ระดับเขต และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงการสอบแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ วิทยาศาสตร์ ชั้นประถม ระดับเขต ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับชาติครั้งที่ 70 ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติเหรียญทองเต้นประกอบเพลง ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด รางวัลเหรียญทองขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย รางวัลเหรียญเงินภาพยนตร์สั้นระดับชาติ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งดังนี้ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ การประกวดโครงงานคุณธรรม การแข่งขันกิจกรรมยุวกาชาด การปฐมพยาบาล การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการประดิษฐ์ การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโหวต และการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวแคน ผลงานความโดดเด่นของผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะทีมชายล้วน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะทีมหญิงล้วน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะทีมชายล้วน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับจังหวัด ผลงานความโดดเด่นของผู้เรียนด้านทักษะอาชีพ ผู้เรียนมีทักษะความสามารถในด้านอาชีพต่างๆ มากมาย อาทิเช่น ทักษะการทำทองม้วนสด ทักษะการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก ทักษะการทำศิราภรณ์จากแป้งมันสำปะหลัง ทักษะการทำดินปลูกไม้ดอกไม้ประดับจากเศษดินมันสำปะหลัง ทักษะการทำมันสำปะหลังเชื่อม ทักษะการทำการ์ตูนแอนิเมชัน2มิติ และทักษะการเล่นดนตรีไทย ดนตรีสากล และดนตรีพื้นบ้าน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารงานด้วยรูปแบบหนองแวงโมเดลบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนการดำเนินงานตามวงจรเดมมิง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในการทำงาน บริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล กระจายอำนาจการทำงานร่วมกันภายใต้การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม มีอาชีพ มีทักษะชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รักความเป็นไทยและท้องถิ่น รู้เท่าทันเทคโนโลยี ครูและบุคลากรทางการศึกษามืออาชีพ ภายใต้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาลบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีพันธกิจที่ต้องดำเนินการให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีคู่มือบริหารสถานศึกษาทั้ง 4 กลุ่มงาน ผู้บริหารมีการนิเทศภายในทุกภาคเรียน ต่อเนื่องทุกปีการศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม พร้อมกับนำผลการนิเทศภายในมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีโครงการรองรับการพัฒนาผู้เรียนงานวิชาการรอบด้าน สนับสนุนงานวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งยังมีหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแบบบูรณาการมันสำปะหลังที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและบริบทโรงเรียน ในระดับประถมวัยมีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน มีโครงการรองรับแต่ละด้าน อาทิเช่น โครงการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมวัย โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนมีศูนย์ดิจิทัลชุมชน ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ สื่อการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ อาทิเช่น มีระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ โรงเรียนมีสมาร์ททีวีที่รองรับการใช้งานต่างๆ ครบทุกชั้นเรียน มีสมาร์ทบอร์ดที่รองรับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยครอบคลุมทั้งพื้นที่ในโรงเรียน ส่งเสริมสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย โรงเรียนมีบุคลากรครบทุกกลุ่มสาระ ทุกสาขาวิชาเอก มีการจัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้าน อาทิเช่น โครงการศึกษาดูงาน โครงการอบรมพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ มีกิจกรรมส่งเสริมให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบดังนี้ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำของสพฐ โรงเรียนร่วมพัฒนาในมิติมันสำปะหลังแห่งแรกของประเทศไทย ที่เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพให้แก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สภานักเรียนต้นแบบ สถานศึกษาสีขาวรักษามาตรฐานระดับเพชรยั่งยืนปีที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่ 2 โรงเรียนต้นแบบลูกเสือสพฐรุ่นที่ 1 หน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติด หน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หน่วยลูกเสือจราจร และหน่วยลูกเสืออาสา กกต. ผลงานของผู้บริหารจากการบริหารและจัดการสถานศึกษา โดยมีระบบบริหารคุณภาพ หนองแวงโมเดล ส่งผลให้ผู้บริหารมีผลงานดังนี้ รางวัลผู้สนับสนุนการดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการธำรงรักษาสถาบันหลักของชาติ และมีผลงานที่โดดเด่นระดับดีมาก ด้านโครงการสถานศึกษาคุณธรรม และระดับดีด้านศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจากสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 รางวัลผู้ฝึกสอนทีมชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติพระพฤหัสบดีระดับจังหวัด รางวัลผู้บริหารที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยีโคดดิ้งดีเด่น รางวัลครูดีศรีชัยภูมิ เขต 3 ประเภทผู้บริหารดีเยี่ยม รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และรางวัลผู้บริหารดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเด็กและผู้เรียนเป็นสำคัญ ในระดับการศึกษาประถมวัย จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา อย่างสมดุลและเต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากการเล่น และลงมือปฏิบัติอย่างมีความสุข ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทุกกลุ่มสาระ เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ภายในโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้มากมาย อาทิเช่น ห้องคอมพิวเตอร์จากศูนย์ดิจิทัลชุมชน ห้องส่งเสริมพัฒนาการปฐมวัย ห้องปฏิบัติการด้านภาษา และห้องศูนย์การเรียนรู้มันสำปะหลังจากการสนับสนุนของบริษัทสยาม ควอลิตี้ สตาร์ จำกัด มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย ฝึกทักษะอาชีพ นักเรียนสามารถนำความรู้จากกระบวนการเรียนการสอนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ มีครูครบทุกกลุ่มสาระ ครบทุกสาขาวิชาเอก ครูผู้สอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ แต่ละกลุ่มสาระเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของผู้เรียนแต่ละคน ครูนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชา ยกตัวอย่างเช่น การนำเอาโปรแกรม WordWall มาประยุกต์ใช้ร่วมกับสมาร์ทบอร์ดในรายวิชาภาษาอังกฤษ การนำเอาโปรแกรม Kahoot มาใช้เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณ มีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละวัย บรรยากาศภายในห้องเรียนสะอาดเรียบร้อย จัดทำมุมต่างๆกระตุ้นพัฒนาการด้านการเรียนภายในห้อง แต่ละระดับชั้นมีการเก็บบันทึกข้อมูลนักเรียนประจำชั้นอย่างเป็นระบบ ครูผู้สอนมีการตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียน พร้อมกับนำผลการประเมินมาพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งโรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ รายวิชามันสำปะหลัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลัง การดูแลรักษา ไปจนถึงการนำผลผลิตจากมันสำปะหลังไปแปรรูปเพิ่มทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยมีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานตลอดทั้งปี ผลงานครูผู้สอนได้รางวัลผู้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการธำรงรักษาสถาบันหลักของชาติ กระทรวงศึกษาธิการ และมีผลงานที่โดดเด่นระดับดีมาก ด้านโครงการสถานศึกษาคุณธรรม และระดับดีด้านศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานศึกษาธิการภาค 13 ครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะทีมชายล้วน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับจังหวัด ครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะทีมหญิงล้วน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับจังหวัด ครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะทีมชายล้วน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับจังหวัด ครูผู้สอนได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ระดับปฐมวัย วิชาประวัติศาสตร์ วิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ ระดับเขต ครูผู้สอนได้รางวัลครูผู้สอนที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยีโคดดิ้งดีเด่น ระดับเขต ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับชาติครั้งที่ 70 ผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติเหรียญทองเต้นประกอบเพลง ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด รางวัลเหรียญทองขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย รางวัลเหรียญเงินภาพยนตร์สั้นระดับชาติ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งดังนี้ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ การประกวดโครงงานคุณธรรม การแข่งขันกิจกรรมยุวกาชาด การปฐมพยาบาล การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการประดิษฐ์ การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโหวต และการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวแคน ผลงานความโดดเด่นและรางวัลที่ภาคภูมิใจระดับการศึกษาปฐมวัย รางวัลโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวง คุรุราษฎร์อุปถัมภ์ ได้รับรางวัลโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยจากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ต่อเนื่องมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2556 ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2559 ครั้งที่ 3 ปีการศึกษา 2562 และกำลังจะไปรับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยครั้งที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ผลงานความโดดเด่นและรางวัลที่ภาคภูมิใจระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนร่วมพัฒนาในมิติ โรงเรียนมันสำปะหลัง เป็นโรงเรียนมันสำปะหลังแห่งแรกของประเทศไทย ได้ทำ MOU กับมูลนิธิทองพูนหวังหลี และบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จำกัด โดยบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์จะเข้ามาสนับสนุนงบประมาณโครงการต่างๆ มากมายเพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กและผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่สูงขึ้น สนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาเด็กและผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และเข้ามาสนับสนุนพัฒนาหลักสูตรมันสำปะหลัง หลักสูตรท้องถิ่น และศูนย์การเรียนรู้ที่เผยแพร่และต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากทุกหน่วยงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โรงเรียนได้รับรางวัลเจ้าเหรียญทองอันดับที่ 4 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 โรงเรียนได้รับรางวัลเจ้าเหรียญทองอันดับที่ 2 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 โรงเรียนได้รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว เขตตรวจราชการที่ 13 นครชัยบุรินทร์ โรงเรียนคุณธรรมของมูลนิธิยุวพัฒน์ โล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 14 โล่รางวัลผู้ฝึกสอนทีมชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น 2 ปีซ้อน สถานศึกษาสีขาวรักษามาตราฐานระดับเพชรปีที่ 1 โรงเรียนได้รับโล่รางวัลสภานักเรียนต้นแบบ โรงเรียนได้รับการคัดเลือกผลงานเป็นโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหน่วยลูกเสืออาสา กกต. และโรงเรียนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในนามของผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวงคุรุราษฎร์อุปถัมภ์ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง